มาค่ะทุกคนมาค่ะเพื่อนๆทุกคนมากินขนมจีนกับแม่โทมัสนะ วันนี้แม่โทมัสทำขนมจีน เห็นไหมเส้นขนมจีนแม่โทมัส ห่อหนึ่งแม่โทมัส เอาครึ่งหนึ่งนะทุกคน1 กิโลกว่าเลยมั้งแม่โทมัสจะกินหมดไหมเนี่ย สงสัยต้องกินสองรอบมาทุกคน อันนี้ก็เป็นขนมจีนน้ำยาแม่โทมัสนะลูกชิ้นแม่โทมัสทำเอง ดูสิทุกคนแม่โทมัสก็หิวนะ แม่โทมัสไปนู่นไปนี่มาทุกคนก็ไม่รู้ว่าแม่โทมัสจะกินอะไรก็เลยจะทำขนมจีนน้ำยากินนะทุกคนแล้วก็ผักสดๆของแม่โทมัสนะทุกคน นะกับพริกสีเขียวพริกหยวก แม่โทมัสจะลองมาชิมสิ รสชาติเผ็ดๆนะ ผักเราซื้อมานะทุกคนไม่ได้มาเป็นสวนหรอก มาลงมือกินกับแม่โทมัสนะคะทุกคน ทางเมืองไทยได้อะไรกินนะเมืองไทยตอนนี้ก็ คงจะ นอนกันหมดแล้วทุกคนที่เยอรมันมัน บ่าย 5 โมง6 โมงเย็นนะอู้แม่โทมัสเยอะเกินนะเนี่ยไม่เป็นไรอ่ะทุกคน นะขนมจีน แม่โทมัสก็จะกินนะแม่โทมัสหิวอ่ะ ไม่ได้กินอาหารไทยหลายวันนะกินแต่กาแฟกินแต่ผลไม้กินแต่อะไรแม่โทมัสบอกว่าแม่โทมัสไม่ไหวค่ะทุกคน ร่างกายแม่โทมัสต้องการอาหารไทยนะ อยู่ที่เนี่ย กินแต่อาหารฝรั่งไม่ไหวอ่ะต้องกินอาหารไทยมั่ง บางทีก็เหนื่อยนะทุกคน ไปนู่นไปนี่มาทำอาหารไทยกิน ลูกชิ้นนะทุกคนลูกชิ้น ลูกชิ้นป่า น้ำกะทิข้นๆนะทุกคน น้ำกะทิ นะแม่โทมัสกินแบบกะทิไม่ได้ใส่ปลาร้านะทุกคนแม่โทมัสอยากกินแบบ น้ำยาลาวน่ะเหมือนบ้านเราน่ะทุกคน แต่นี่ว่ามันหาซื้อ ทำมันก็จะไม่ใช่ว่าหาซื้อไม่ได้นะพริกแบบของเมืองไทยไม่มีนะทุกคนที่เอามาต้มอะไรอย่างเงี้ย นะไม่มี แต่เนื้อปลาแม่โทมัสใช้แบบเนื้อปลาทูน่าเนี่ย กินชามหนึ่งก็อิ่มแล้วทุกคน นะ แม่โทมัสก็จะใส่เนี่ยพริกนะพริกบดลงไปแดงๆ เทเลยหมดเลยนะทุกคนแม่โทมัสจะเอาแบบเผ็ดๆ กินนะทุกคน มากินกันค่ะเห็นไหมพริกสดๆแดงๆนะลูกชิ้นปลา กินกับแม่โทมัส เนี่ยอยู่ที่ต่างประเทศนะอยู่ที่เยอรมันอยากกินอะไรเราทำกินเองนะทุกคนยิ่งช่วงโคโรนาน่ะ มันไม่สามารถออกไปซื้อได้พริกมันจะเผ็ดมากนะทุกคน เนี่ยแม่โทมัสก็จะกินนะ กินด้วยกันนะ แม่โทมัสทำไลฟ์สดนะ ตอนนั้นนะหมดแบตเตอรี่หมดเลยทุกคนแม่โทมัสขออภัยทุกคนนะคะ แบตหมดนะแม่โทมัสลืมเสียบ แล้วแม่โทมัสไม่รู้ด้วยว่าแบตเตอรี่ตัวเองมีเท่าไหร่ไลฟ์สดเปิดไลฟ์สดไปนะ โอ้โหเพื่อนกำลังเข้ามาแม่โทมัสเลยไม่ได้ทักทายเพื่อนบางคนนะทุกคนแบตหมดแล้วก็ไลฟ์แม่โทมัสก็ปิดไปเลยค่ะทุกคนไลฟ์แม่โทมัสจบไปเองเลยนะคะแม่โทมัสก็ขออภัยเพื่อนเพื่อนๆด้วย ที่ไม่ได้ลานะคะ ไม่ได้ขอบคุณน่ะ แม่โทมัสก็ว่าจะไม่ลงคลิปหรอกนะ กินขนมจีน แต่แม่โทมัสลงนิดนึง กินไปแม่โทมัสจะคุยเรื่องอะไรอ่ะ ไม่มีเรื่องอะไรจะคุยนะ เรื่องเมียฝรั่งเหรอที่เนี่ย ไม่อยากจะคุยนะทุกคน เพราะแม่โทมัสไม่ได้ตั้งใจให้คุยนะวันเนี้ย กินโชว์คุยไป แม่โทมัสจะ เนี่ยขนมจีน แค่นี้ทุกชามนี้ก็โอ้โหแล้วนะทุกคน สมัยวัยรุ่นน่ะ สมัยเด็กๆอ่ะแม่โทมัสกินเยอะนะขนมจีนอ่ะ กินเยอะอ่ะ เพราะเป็นของที่อร่อยที่สุด นะขนมจีนน้ำยาปลาร้าน้ำยาป่านะ อร่อยทุกคน ผักนะ เซเลอรี่ฝรั่งผักชีฝรั่ง นะรสชาติไม่ออกเหมือนของไทยอ่ะทุกคน แม่มันก็จะกินอ่ะ อยู่ที่นี่หาผักยากนะทุกคน มันปลูกเองไม่ได้นะ บางทีไปซื้อผัก ก็ได้มาแค่อย่างเงี้ยทุกคนผักที่เนี่ย นะ อันนี้แม่โทมัสไปซื้อร้านแขกนะทุกคนพริกอย่างเงี้ย ไปซื้อร้านแขก เขามีสัตว์สลัดน่ะ แต่แม่ไม่กินแม่โทมัสไม่กินนะแม่โทมัสกินผักอันนี้ นานๆแม่โทมัสถึงจะได้ทำกินนะทุกคน ช่วงนี้ไม่ได้จัดเมนูอาหาร กินแต่กาแฟ ขนมปังอะไรอย่างเงี้ย ลองกินพริก แม่ต้องจะลองกินว่าเผ็ดไหม ข้อเมืองแม่เขาเอามาจากร้านแขกนะ แม่ต้องมาจะเอามาตำน้ำพริกหนุ่มอะ น้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่มอะ ที่ใช้พริกอย่างเงี้ย ไม่ค่อยเผ็ดนะทุกคนไม่เผ็ดเลย เขาจะปลูกทางอิสราเอล พริกเนี่ย อร่อยมากทุกคน แม่โทมัสอยากให้ชิมนะอยากให้เพื่อนๆชิม วันนี้ทำอร่อยนะแม่โทมัสอ่ะ น้ำยาขนมจีนทำเอง ใส่กะทิ น้ำพริกกระชาวเกาะเป็นกล่องนะทุกคนที่แม่โทมัสซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตนะ แล้วก็เนื้อปลาทูน่ากระป๋องในน้ำแร่นะ แต่แม่โทมัสกัดคำนี้รู้สึกว่าจะเผ็ดนะ มันอยู่ตรง อันนี้แล้วไงถูกเม็ดแล้วน่ะ พริกอันนี้ก็เผ็ดแล้วนะแม่เพิ่มอีกโอ้ ท่านี้จักเลยนะทุกคนเผ็ดจักเลยนะ กินหน่อยแม่เข้าไปหาเพื่อนนะ ไปทักทายเพื่อนๆคนไหนที่แม่โทมัสยังไม่ได้เม้นต์น่ะแม่โทมัสขออภัยนะทุกคนเพื่อนใหม่อ่ะ คนไหนแม่โทมัสยังไม่กลับไปหานะ เข้ามาสะกิดแม่โทมัสได้ ถ้าแม่โทมัสยังไม่ได้ไปจับมือน่ะทุกคน นะ เพราะบางทีเมื่อวานนี้แม่โทมัส นั่งไลฟ์สดไป5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงมันนานนะ แล้วกลับมาดูเพื่อนอีกแม่โทมัสเหนื่อยอ่ะแล้วนอน วันนี้แม่โทมัสก็ไลฟ์หน่อยนึงแล้วกลับไปข้างนอก แบตหมดไงฮะปกติแม่โทมัสก็จะลงไลฟ์แล้วแหละแล้วก็จะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาแต่แม่โทมัสลงไลฟ์ไม่ทันนะแบตมันหมดก่อน เพราะแม่โทมัสลืมชาร์จแบตอะ แล้วแม่โทมัสก็ออกไปข้างนอกมาแล้วแม่โทมัสก็เข้าบ้าน ทำขนมจีนน้ำขนมจีนเนี่ย ลูกชิ้นปลากิน ชีวิตต่างประเทศจะอย่างนี้นะทุกคน กับข้าวถุงไม่มีหรอกค่ะซื้อกลับมาที่บ้าน นอกจากซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตติดมาที่บ้าน หมูไก่เนื้ออย่างเงี้ย ก็เรามาทำกินกับครอบครัว ชีวิตเราคนละแบบเลยนะกับเมืองไทยอ่ะ เมืองไทยเราออกไปข้างนอกเนาะ แวะตลาดหน่อยค่ะ ซื้ออาหารสำเร็จนะ กับข้าวถุงอ่ะ จะกินอะไรมีหมดซื้อมาแล้วมาแกะเตรียมชามอย่างเดียวนะแกะกินกันอ่ะ ไม่มีค่ะทุกคน เขาไม่ยอมขายนะ ร้านอาหารก็ปิด ร้านอาหารถ้าไม่ปิดช่วงล็อกดาวน์เขาเปิดปิดเป็นเวลาที่เนี่ย เขาไม่เปิดขายตลอด24เหมือนเยอรมันนะ ไม่เหมือนเมืองไทยนะที่เยอรมันอะ ที่เยอรมันเขา ร้านอาหารเขาก็มีวันปิดของเขาวันเปิดเปิดปิดเป็นเวลา อย่างเขา เปิดร้านอาหารอย่างเงี้ย6 โมง6 โมงเย็นนะ18 นาฬิกาเขาจะปิด5 ทุ่ม ปิดนี่ก็คือปิดนะคะทุกคนไม่ใช่ว่า ลูกค้าเข้ามารับต่อเนี่ยไม่ได้เหมือนเมืองไทยนะคะ เพราะว่าเขาเปิดปิดเป็นเวลา ร้านเสริมสวยเหมือนกันเนี่ย ที่เนี่ย เขาจะเปิดปิดเป็นเวลาเขาจะปิดทุกวันวันจันทร์อย่างเงี้ย ลูกค้าจะเข้าไปทำอย่างเงี้ยเสริมสวยอย่างเงี้ยไปตัดผมเนี่ย แล้วก็โทรศัพท์เขาก็จะล็อกไว้เลยวันนี้มีคิวใครมั่งอะไรเงี้ยเขาทำตามคิวค่ะเปิดปิดเป็นเวลา เขาไม่มีการว่า พอเวลาปิดร้านแล้วนะมีลูกค้าเข้ามาน่ะเหมือนเมืองไทยขอทำต่อเงี้ยไม่ได้นะโดนจับนะทุกคน เชื่อมันอ่ะ ห้างซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกัน ถ้าปิดแล้วเขาก็ปิดในเวลาปิดเขาเปิดปิดเป็นเวลา ธนาคารก็เป็นอ่ะ อันนี้ไปธนาคารเนี่ย มันจะไม่ตรงนะคะวันพุธ เปิด9 โมงเช้าไปปิดเที่ยงเนี่ย แล้วก็ พักเวลาเบรกเข้าบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสาม มาเปิดบ่าย 3:40เนี่ยแล้วไปปิดตอน5 โมงเย็นครึ่งอย่างเงี้ยเขาทำงานไม่เปิดเหมือนบ้านเราอ่ะ เราไปธนาคารไปแล้วเราดูวันด้วยนะ มันจะมีแบบว่า วันนี้เขาทำงานตอนไหนเปิดปิดตอนไหนถ้าเราไม่ไปตอนเช้าถ้าไปไม่ทันนี่ก็คือไม่ทันเราไปตอนบ่ายอย่างเงี้ย บางวันช่วงเช้าอย่างเงี้ยไปธนาคารเขาไม่เปิดนะเขาไปเปิดบ่ายโมงสี่สิบเลยแล้วทำงานมาถึง5 โมงอย่างเงี้ยเขาปิด สองสาม ไม่เกิน4 ชั่วโมง จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเขาจะสลับกันนะทุกคน นะ พวกอำเภอเหมือนกันบางวันอะทำงานแค่3 ชั่วโมง บางทีเราไปทำธุระอะไรต้องไปตั้งแต่ไก่หูนะ บางทีเปิด8 โมงเช้า8 โมง 8:30เนี่ยเขาก็จะปิดเปิดไป8:30 11 โมง 11:40เนี่ยเขาปิดแล้วคือบ่ายโมงถึงอะไรก็ไม่ทำงานแล้วนะ บ้านเราไปนั่งรอทั้งวันเนาะ ทำทั้งวันอ่ะ นี่เขาจับค่ะทุกคนทำงานเขาเปิดปิดเป็นเวลา ร้านอาหารเหมือนกันทำงานเสียภาษีนะทุกคน เปิดปิดเป็นเวลาร้านอาหารเขาเสียภาษี เข้าเครื่องอะกดเข้าเครื่อง เวลาเราก็เช็คยอดเงินอะเวลาปิดร้านอะเขาเรียกว่า Abkasse อัพบัญชีเรานะว่าวันนี้ในเครื่องคอมนะวันนี้เราขายได้เท่าไหร่เนี่ยมันจะเข้าในเครื่องคอมหมดนะเวลาเดือนหนึ่งมาเขาก็จะทำแบบภาษีรายได้อย่างเงี้ยพอสิ้นปีมาก็จะรู้ว่าอะไรภาษีรายได้ร้านเขามาเท่าไหร่ เสียภาษีให้หลวงให้รัฐบาลเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเมืองไทยไม่ต้องเนาะขายกันข้างทางสบายเลยโต้รุ่งโต้รุ่งเนี่ยเขาไม่มีตรวจสอบนะแต่ที่เยอรมันนี่ไปขายเขาไม่ได้นะทุกคนเขาไม่ต้องการแบบว่า ให้คนไปเปิดทำขายนะขายโต้รุ่งหรือทำอาหารไปตั้งโต๊ะขายข้างทางเนี่ย เป็นรถเข็นหรือไม่ได้ค่ะทุกคนไม่ได้ทำไมไม่ได้เขามีตรวจสอบนะที่เราจะไปทำของขายเนี่ยเขามี Eigenheim ด้วยนะ Eigenheim หมายถึงว่าเขาให้ไหมไม่ให้หรอกอ่ะอีกอย่างหนึ่งควันกลิ่นด้วยแล้วอย่างอนามัยด้วยอ่ะนะถ้ามีขายทำขายเหมือนเมืองไทยน่ะสบายแม่โทมัสก็ไปทำขายแล้วอ่ะข้างทางนะคงจะขายกันเยอะนะคนไทยอ่ะเรื่องมันไม่ได้มันเราขายตลอด24 ชั่วโมงอ่ะเนี่ยตี 4ตี 5ก็ออกแล้วอ่ะขายกันใครขยันใครก็ได้ตังค์นะเมืองไทยอ่ะใครขี้เกียจก็ไม่มีตังค์ไม่ต้องเสียภาษีนะไม่ต้องไปแบ่งให้ใครอ่ะทำขายได้เท่าไหร่ก็ขายถ้าคุณขยันคุณก็มีตังค์อ่ะเมืองไทยอ่ะถ้าคุณขี้เกียจคุณก็ไม่มีอ่ะถ้าขี้เกียจขายขี้เกียจทำอ่ะนะ ในมันทำงานเนี่ย ไม่ว่าร้านค้าร้านอะไรอ่ะก็ตั้งแบบว่า Abrechnung คือ ก็จะมี Kasse ไงมีเครื่องกดนะ กดเข้าไปในเครื่อง เขาจะตรวจสอบในเครื่องเนี่ย ว่าร้านเรามีคนซื้อเท่าไหร่จะดูในเครื่อง เขาไม่มีการนะ เวลาเช็คบิลมาน่ะ ถ้าไม่กดเข้าเครื่อง บิลมาให้เราเนี่ย หรือไปเก็บหรือว่าเขียนกระดาษมาให้เราไม่ได้นะทุกคน ถ้ามีแจ้งมาโดนจับนะ หมายถึงว่าเราขายของมืดจังสิ อย่างเงี้ย แต่ร้านเวียดนามบางร้านก็ทำนะ จดใส่กระดาษมาแล้วก็ให้บิลกระดาษอะ เราจะรู้เลย เขาไม่ผ่านเครื่องไง ไม่ผ่านเครื่องไม่ผ่านภาษีน่ะ อันนี้เขาจะเอาเข้ากระเป๋าเราเองอ่ะเนี่ย ถ้าเขาตรวจสอบรู้เขาก็ย้อนหลังนะทุกคน บางทีเขาจะมีแมวมองอ่ะเข้าไปนั่งกินอ่ะ คนทางเมืองน่ะ คนที่ตรวจสอบภาษีน่ะ แกล้งเข้าไปนั่งกินน่ะ ว่ามีคนทำแบบนี้ไหม ถ้าเขามีก็เจอน่ะ อยู่มันทำงานน่ะ เสียภาษีทุกคนค่ะทุกคน เสียภาษีไว้กินตอนแก่น่ะ รัฐบาลเยอรมันเขาเป็นอย่างนั้น ให้ทำงานเสียภาษี ให้เข้ารัฐบาลเงินคนทำงานน่ะ แล้วเวลาเรามีอายุมาเราก็ได้กินเงินเกษียณบำนาญเมืองไทยยังไม่มีนะคะ อย่างนี้น่ะ มีแต่ข้าราชการท่านใหญ่ๆโตๆน่ะ ถึงมีอายุทำงานเกษียณแล้วมีเงินน่ะ เมืองไทยน่ะ ถ้าเป็นเราธรรมดาเนาะชาวไร่ชาวนาไม่มีหรอกค่ะ ไม่มีสวัสดิการ เยอรมันนี้สวัสดิการเท่ากันนะ ถ้าเราทำงานเสียภาษีเยอะเราก็ได้เยอะตอนแก่ ถ้าเราไม่ทำงานเราก็ไม่มีเกษียณตอนแก่ ไม่เสียภาษีนะ คนแก่เยอรมันเขาถึงมีตังค์เลยนะทุกคน คนแก่เยอรมันเห็นไหมที่ไปเดินไปเที่ยวเมืองไทยน่ะ ไปเที่ยวพัทยาน่ะ มีแต่คนแก่เยอรมันนะที่เกษียณเงินเดือนนั่นน่ะ เพราะเขาว่างงานแล้วไง เขาก็ไปเที่ยวอยู่เมืองไทยนานๆน่ะบางทีไปเช่าอพาร์ตเมนต์อะไรอยู่เลยน่ะ เพราะตอนหนุ่มๆเขาไม่มีโอกาสไงพอแก่มาแล้วเขาก็ไปอย่างนั้นน่ะ เพราะอยู่ที่นี่มันไม่มีแสงสีไม่มีอะไรให้เขาเดินไงฮะเพราะว่าถ้าไปทางพัทยาหรือว่าไปเที่ยวตรงไหนน่ะมันมีชายทะเลให้เดินแล้วมันได้หมดไงฮะทุกคน นั่นน่ะ ทำไมสาวไทยถึงมีแต่ ทำไมสาวไทยบางคนแต่งงานกับสามีฝรั่งอะแก่น่ะ เพราะฝรั่งแก่เขาไปเที่ยวไง ฝรั่งหนุ่มอย่างมากไปเที่ยว holiday น่ะ อย่างมากก็ 4 อาทิตย์ หรือ 3 อาทิตย์ พอหมดนี้เขาก็กลับบ้านเขา คนแก่นี่คือเกษียณแล้วก็จะไปอยู่นานเท่าไหร่ก็ได้ 3 เดือนก็ได้ เนี่ย 4 อาทิตย์ มากกว่านั้นก็ได้ ไปต่อวีซ่าเอาทุกคน เพราะเขามีตังค์แล้วไง เขาสะสมมาแล้วอะ ไม่ใช่ว่าทำไมฝรั่งแก่เยอะจังเลยเมืองไทยนะ บางคนไม่รู้นะ เพราะเขาไม่มีงานทำ เขาทำไว้แล้ว เขามีเงินแล้วเนี่ย อย่างเขาไปเที่ยวเดือนเนี้ย เขาใช้เงินหมด เงินเดือนเขาก็เข้ามาให้เขาแล้วน่ะ เขาไปกดใช้ได้แล้วอย่างนี้น่ะ เป็นเงินเมืองไทยก็เยอะน่ะ เขาถึงได้เที่ยว บางคนไทยยังไม่รู้นะ ฝรั่งหนุ่มไม่มีเวลาเที่ยวค่ะทุกคน อีกอย่างเงินก็ยังไม่ถึงกับฝรั่งแก่น่ะ เพราะเพิ่งหาเพิ่งสร้าง เงินเกษียณก็ไม่มี ถ้ามัวแต่ไปเที่ยวเหมือนฝรั่งแก่น่ะ จะเอาเงินไหนอ่ะ ถ้าไม่ทำมันก็ไม่ได้มีเงินเดือนนะ เหมือนคนไทยนั่นแหละ ไม่ทำก็ไม่มีตังค์ ฝรั่งก็เหมือนกัน ถ้าไม่ทำก็ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์กิน ไม่มีเงินกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเงินซื้อของ ไม่ว่าชาติไหนๆต้องทำงานกันหมดนะทุกคน แต่ว่ารัฐบาลเยอรมันน่ะ สวัสดิการก็ดีค่ะทุกคน เขามีทำงานแล้วให้เสียภาษี แล้วไว้กินตอนแก่ เงินเกษียณน่ะ เงินเกษียณเงินบำนาญน่ะ มีทุกคนถ้าทำงานน่ะ ฝรั่งแก่บางคนน่ะ 5-6 หมื่นนะ ต่อเดือนหนึ่งอ่ะ ที่เขาไปอยู่เมืองไทยน่ะ แล้วคิดว่ามีเกษียณเงินเดือนแล้วไปอยู่เมืองไทยดีกว่า ไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ มี 5-6 หมื่นก็อยู่ได้แล้วน่ะ กินหรูอยู่ดีนะทุกคน พอใช้เงินเดือน 5-6 หมื่นเดือนนี้หมด เดี๋ยวเงินเดือนเกษียณเดือนใหม่ก็เข้ามาอีก เขาหาเขาสร้างไว้เยอะแล้วไงคะทุกคน เขาก็มีเงินกินเงินเที่ยวยามแก่ นั่นเป็นเรดิตนะทุกคน แต่บางคนก็ไม่ทำงานก็มีนะทุกคน ฝรั่งแก่นะ เขาอาจจะมีธุรกิจ หรือว่าทรัพย์สมบัติมรดกอะ ได้รับมาเขาก็ไม่ได้กินเงินตรงเสียภาษี เขาก็จะมีธุรกิจส่วนตัวของเขาน่ะ บางคนก็ มีร้านค้าให้เขาเช่าน่ะ ร้านเบเกอร์ ร้านขนมปังอ่ะ เช่าเปิดร้านอย่างเงี้ย บางคนเขาก็จะเป็นอย่างนั้นอ่ะ เขากินค่าเช่า เรื่องมันน่ะ ฝรั่งไม่ได้รวยทุกคนนะทุกคน 100% รวยอยู่ 10% 90% อ่ะ ไม่มีตังค์ จะ 30% ที่พื้นๆ พอมีพอกิน ฝรั่งจะรวยอ่ะ คือได้รับมรดกรวย มรดกตกทอดจากพ่อจากแม่เนี่ย นี่แหละคือคนฝรั่งรวย ถ้าหาเก็บมาไม่มีหรอกค่ะทุกคน ค่อยได้กินได้ใช้อ่ะ มันเรื่องจริงนะทุกคน เหมือนกับเมืองไทยนะ เอา ถ้าไทยได้รับมรดกจากพ่อจากแม่ที่ดินอะไรอย่างเงี้ย เราก็เป็นคนมีตังค์แล้วใช่ไหม พ่อแม่เสียชีวิตอย่างเงี้ย แล้วเราก็ทำงานหาเก็บอีก เราก็มีคล้ายๆกันกับฝรั่งเลยอ่ะ ถ้าคนไทยเราไม่ได้รับมรดกไม่อะไร เราทำงานหาสร้างเอาเมื่อไหร่เราจะมีเงินซื้อที่ มีเงินปลูกบ้านหลังหนึ่งน่ะ ก็จะทำงานเก็บทั้งชีวิตเหมือนกัน นอกจากฟลุกนะ ถูกรางวัลที่หนึ่งน่ะ แต่จะมีสักกี่คนนะทุกคน โอ้ ธรรมะก็พูดยาวนะทุกคน 20 กว่านาทีอ่ะ คลิปเนี้ย แต่แม่โทมัสก็จะจบคลิปนะ แม่โทมัสคิดว่าจะแค่ กินโชว์เพื่อนๆเฉยๆค่ะ นะ วันนี้ยาวไปเลยค่ะ 20 กว่านาที แม่โทมัสขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้แม่โทมัสไม่อยากจะเอามาออกนะคะทุกคน ไอ้แม่โทมัสอะ ลงไปสักหน่อยหนึ่ง แม่โทมัสไม่มีคลิป แม่โทมัสฝากติดตามนะคะช่อง Phannee แม่โทมัส Family ถ้าชอบคลิปนี้แม่โทมัสฝาก กดติดตามค่ะ กดกระดิ่ง กด subscribe แม่โทมัสด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่โทมัสด้วยค่ะ เจอกันวิดีโอหน้าคลิปหน้านะคะ หรือว่าไลฟ์สดของแม่โทมัสโอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย